สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็น3ภาคหลักใหญ่ๆนะครับชะตาฟ้า ชะตาดินชะตาคนชะตาฟ้าเมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับเราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับหรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับคือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับหรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ at sign ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ @logo 888 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ วันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์อีกครั้งนะครับที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ที่ส่งแปลนบ้านมาให้ตรวจก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับไม่ได้ผูกกับองศาทิศทางและก็ดวงชะตาของสมาชิกคนในบ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าบันไดที่1 2 3บันไดขั้นขี้นะครับ เดินขึ้นเข้ามานะครับเป็นบริเวณลานเหม่งตึงนะครับก็คือบริเวณนี้ ลานเหม่งตึงนะครับไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับเพื่อขวางกระแสชี่โชคลาภมงคลนะครับก่อนที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ควรเป็นพื้นที่โปร่งโล่งนะครับตรงบริเวณที่ตรงกับประตูนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ พอเดินเข้ามานะครับ เจอผนังทึบถือว่าดีนะครับกักเก็บพลังได้ดีนะครับ พอเลี้ยวไปทางขวานะครับเจอห้องพระ ห้องพระอาจารย์แนะนำนะครับเปิดประตูแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า พอเปิดประตูหลักเข้ามาแล้วเจอประตู ห้องพระนี้กระแสจะไหลเร็วเกินไปนะครับ ควรที่จะทำประตูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ชัน โต๊ะหมู่นะครับ เปิดเข้ามาเฉียงกับประตูนะครับถือว่าดีครับตรงนี้เป็นผนังทึบนะครับ อันนี้คือห้องพักนะครับ จุดที่1นะครับที่แก้ห้องพักนะครับประตูนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับผนังทึบถือว่าดีเรามาเดินทางซ้ายดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องรับแขกนะครับ ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับตรงนี้ห้องรับแขกก็ถือว่าโอเคนะครับมีหน้าต่าง นะครับนี่เป็นผนังทึบอาจจะวางทีวีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเดินมานะครับ บางท่านก็บอกว่าทางเดินนี้อาจจะเป็นบ้านอกแตกนะครับ แต่โดยความเห็นของอาจารย์ก็คือยังนะครับ ยังไม่ถึงกับเป็นบ้านอกแตกนะครับ เพราะว่ามีความสมดุลของสเปซของบ้านนะครับ เรามาดูห้องนอนหนึ่งนะครับห้องนอนหนึ่งเปิดประตูเข้ามานะครับ หัวเตียงสามารถหันได้2ทางนะครับบางท่านไม่อยากหันออกหน้าบ้านนะครับเท้าออกหน้าบ้านก็หันไปทางนี้นะครับ ตัวนี้ควรเป็นผนังทึบนะครับนี่ก็คือเป็นหน้าต่างนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะหันหัวเตียงเท้าออกหน้าบ้านก็ไม่ได้ผิดนะครับ ตามตำราที่อาจารย์ได้ศึกษามานะครับ ก็ไม่ได้ผิดนะครับเราก็จะได้หน้าต่างตรงนี้มากขึ้นก็แล้วแต่ความชอบของเจ้าของบ้านนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอน2ก่อนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สามารถหันหัวเตียง ได้ทั้งสองทิศทางนะครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ จะหันออกหน้าบ้านก็ได้เท้าออกหน้าบ้านก็ได้นะครับ กรณีที่เท้าออกหน้าบ้านนะครับคือ ห้ามนอนบริเวณนี้นะครับแค่นั้นเองครับตามความเชื่อของคนจีนนะครับ แต่ถ้าท่านหันหัวเตียงไปทางนี้ ก็ควรทำเป็นผนังทึบแล้วก็มีหน้าต่างนะครับ ต่อ ห้องนอน2โอเคนะครับต่อไปห้องนอน4มีห้องน้ำในตัวนะครับเปิดประตูเข้ามาเจอผนังทึบ ห้องนอน4นะครับข้อควรระวัง ถ้าดีที่สุด ต้องหันหัวเตียงไปทางนี้ครับ ผนังทึบ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับเพราะว่า ปัญหาคือมีเหลี่ยมมุมตรงนี้นะครับ เวลานอนอาจจะทิ่มแทงได้ถ้าเราหันหัวเตียงไปทางทิศอื่นนะครับ หรือ ถ้า หันหัวเตียงหันหัวไปทางหน้าบ้านผนังทึบตรงนี้ผนังทึบนะครับ เตียงก็ไม่ควรที่จะเลย ขอบของกำแพงตรงนี้นะครับ ของห้องน้ำ ก็จะทำให้เหลี่ยมมุมไม่ปะทะนะครับก็ทำได้ทั้งสองแบบนะครับตรงห้องนอนนี้นะครับก็ดู เรื่องรายละเอียดอีกทีนะครับ ไหนๆก็เป็นสีน้ำเงินแล้วเดินมานะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอนที่3นะครับ ขอกลับไปห้องนอน4อีกรอบนะครับห้องน้ำไม่ได้มีปัญหานะครับโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอน3นะครับ ห้องนอน3หัวเตียงนะครับ ผนังทึบนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าต่างนะครับ ห้องนอนที่3นะครับต่อไป ห้องครัวนะครับ พอมีประตูปิดนะครับตรงนี้ ควรที่จะดีไซน์ให้มีแสงสว่างนะครับ เพราะว่าสเปซ8เมตรนะครับ8เมตรนะครับจะทำให้แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ คนที่มีแสงธรรมชาติไหลผ่านนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ1คือ ไม่มีประตูนะครับ2หรือทำไงให้มีช่องแสงเข้ามานะครับตรงบริเวณนี้เพื่อ ให้ บริเวณประตูห้องนอนนี้มีแสงสว่างธรรมชาติเข้ามานะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นกระแสชี่ที่ดีภายในบ้านนะครับ ต่อไปนะครับเดินมาเป็นผนังทึบ ผนังทึบได้ประมาณสัก2เมตรนะครับก็ถือค่อนข้าง ทางเดินนะครับ ควรจะมากกว่า2เมตรนะครับ มากกว่านะครับ2 เมตร ไม่งั้นจะดูทึบดูแคบไปนะครับบ้านหลังนี้ อันนี้ควรที่จะมากกว่า 2.5 นะครับให้ 2.5 นะครับ ดูสเกลของห้องน้ำ สลับประตู หลังบ้านนะครับ ประตูหลังบ้าน ออกทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งประธานบ้านนะครับ เป็นผนังทึบนะครับประธานบ้าน คนที่จะเป็นผนังทึบนะครับไม่ควรวาง เขาเรียกทำเป็นห้องน้ำประตู หน้าต่างบันไดนะครับ ประธานบ้านตอนนี้ประธานบ้านถ้าเป็นผนังทึบถือเป็นประธานบ้านที่ดีนะครับแต่ถ้าประธานบ้านเสียนะครับจะทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพการงานการเงินความรักนะครับของสมาชิกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับเป็นข้อควรที่ต้องระวังนะครับ เรามาดูครัวนะครับ ครัวตรงนี้เป็นเตาไฟนะครับสลับกันตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ต่อไปนะครับครัวโอเคนะครับ ต่อไป ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ประตูห้องน้ำจะปะทะกับเตาไฟถือว่าไม่ดีนะครับการเงินเสียหายนะครับเก็บทรัพย์ไม่อยู่นะครับก็ควรระวังนะครับ ควรที่จะทำฉากกั้นนะครับ สมมุตินะครับตอนนี้ ประตูเข้าทางนี้นะครับมีกำแพงกั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีก่อน ทำกำแพงกั้นนะครับเวลาเดินเข้ามานี้ อันนี้ก็เป็นกำแพงเป็นประตูนะครับเข้ามา โซนล้างหน้า ชักโครกนะครับอันนี้เป็นโซนอาบน้ำนะครับ เพื่อทำ กำแพงกั้นไม่เห็นเตาไฟปะทะกับประตูห้องน้ำนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับจุดที่1แก้ประตูห้องพระนะครับ จุดที่2ก็คือเลือกตำแหน่งหัวเตียงนะครับให้เหมาะสม จุดที่3ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จุดที่4จุดที่4ควรระวัง มุมปลายแหลมตรงนี้นะครับ ที่จะทิ่มแทงมาที่เตียงนอนเราถือว่าไม่ดีนะครับ ทิ่มแทงบริเวณไหนของร่างกายเราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็จุดที่5ระวังเรื่องสเปซนะครับทางเดินควรจะมากกว่า2เมตรนะครับ เพื่อให้มีแสงสว่างนะครับ จุดที่6ก็คือประตูทางเข้าครัวนะครับ ให้ดูว่ามีแสงสว่างธรรมชาติ ผ่านเข้ามาได้หรือไม่นะครับ เพื่อไม่ให้บริเวณหน้าห้องนอนนี้มืดจนเกินไปนะครับเป็นการสะสมพลังหยินที่ไม่ดีนะครับ จุดที่7นะครับก็คือตำแหน่งเตาไฟ ปะทะกับประตูห้องน้ำนะครับก็จะแก้ให้ ด้วยการตรงตำแหน่งจุดที่8ทำกำแพงนี้ขึ้นมานะครับกั้นไว้นะครับ ไม่เห็นประตูห้องน้ำนะครับ ก็นี้ก็คือภาพออกจุดที่9อีกอันนึงนะครับ จุดที่9ย้ายตำแหน่งประตูหลังบ้านนะครับมาอยู่บริเวณนี้ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ในการตรวจแปลนบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์นี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ ก็ท่านใดอยากจะตรวจแปลนบ้านฟรีเบื้องต้นหรือตรวจแปลนบ้านแบบผูกดวงชะตาในองศาทิศทางที่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็แอดไลน์อาจารย์มาได้นะครับที่ Line ID พิมพ์ @ นะครับ LOGO 888 นะครับเข้ามาทักทายได้นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับสวัสดีครับ